ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงของมือใหม่ Turn Pro กับห้องสมุดมารวยกันต่อนะคะ วันนี้เรายังคงได้รับเกียรติจากหนึ่งใน สิบหก สุดยอดวิทยากรค่ะ ที่จะมาเข้าร่วมโครงการมือใหม่ Turn Pro รุ่นที่ หนึ่ง กับทางของช่อง Money Channel นะคะ ที่จะมาร่วมปลดล็อกความคิดของนักลงทุนทุกๆคน ให้สามารถกลายมาเป็นนักลงทุนมืออาชีพได้ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรติจากทางพี่สมเกียรติ iSalaryman หรือคุณสมเกียรติ สุขเสรีกุลนะคะ ผู้ที่เป็นเจ้าของหนังสือเล่นหุ้นสไตล์มนุษย์เงินเดือนด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จริงๆ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์
ครับผม
จริงๆ ถ้าเกิดพูดถึงคำว่าลงทุนเนี่ยค่ะ พี่สมเกียรติเองเนี่ยเริ่มต้นลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วคะ
โหจะบอกว่าถ้าเริ่มการลงทุนเนี่ยมันตั้งแต่เด็กๆเลย
เด็กเลยเหรอคะ
ใช่
อืม
คือพ่อแม่เราอ่ะให้แบบว่าเอ้ยรู้จักเอาเงินออมไปฝากธนาคาร
ค่ะ
เออมันก็เริ่มต้นตรงนั้นเรายังไม่เข้าใจจนเออเราก็ฝากธนาคารไปเรื่อยฝากประจำฝากอะไรก็ว่าไปจนมาถึงเอ้ยเริ่มมาวัยทำงานแล้วฝากธนาคารอย่างเดียวมันชักเริ่มจะไม่ไม่ตอบโจทย์
ไม่ อ๋อ
เนาะ ดอกเบี้ยฝากประจำเอยอะไรเอยก็ไม่ไม่ตอบโจทย์
เราอยู่ในรุ่นที่ดอกเบี้ยเคยสูงมากแล้วค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่ใช่แต่ก่อนแค่เอ้ยฝากธนาคารแล้วก็จบ
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เออไม่ใช่เลยต้องหาช่องทางอื่นเพื่อให้ตอบโจทย์กับเป้าหมายของเรา
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับวัยทำงานเราต้องมีครอบครัวมีอะไรแล้วมองไปถึงวัยเกษียณ
อ๋อ
เพราะนั้นก็เลยเออมีช่องทางอื่นอีกไหมก็มองเห็นตลาดหุ้นนะฮะมองลงทุนหุ้นหรือกองทุน
ก็ ค่ะ
ก็เลยเป็นช่องทางเนี้ที่หันมาสนใจ
แต่ตอนนั้นที่เริ่มต้นตั้งแต่เด็กเรียกได้ว่าอยู่ในเรื่องของการออม
ฮะ ใช่ครับ
ชอบเห็นเงินที่มันโตต่อไปเยอะขึ้นเรื่อยๆ
อ่า ถูก
พอโตขึ้นอย่างที่พี่บอกไป มันมีปัญหาว่าเราจะทำยังไงให้ตอบโจทย์กับเป้าหมายในชีวิตที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยตลาดหุ้นตอนนั้นเป็นทางออก
อืม อือฮึ ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นแบ่งเวลาไงคะ เพราะยังทำงานประจำอยู่ด้วย
ก็ในส่วนเนี่ยคือบางคนแบบเฮ้ยจะเล่นเล่นหุ้นเนี่ยต้องลาออกจากงานประจำอ่าคือคือเราเราได้ได้ยินตลอดว่าเฮ้ยมันต้องจ้องหน้าจอตลอดไม่มีสมาธิทำงานแต่พอเราลองมาศึกษาจริงๆ
มันเครียดไงคะต้องเปิดหน้าจอตลอดเลย ค่ะ
เฮ้ยมันมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
การเล่นหุ้นหรือลงทุนในหุ้นเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถแบ่งได้ว่าจะลงทุนระยะสั้นหรือระยะยาว
อืมเป้าหมายของคนเราในการลงทุนแบ่งให้ชัดเจนก่อน
อืม ใช่ ถูกต้อง
ว่าจะสั้นหรือยาวตอนนั้นเลือกแบบไหนคะ
ใช่ ก็ก็มาก็ยังคงแบบเล่นสั้นเหมือนเมาทั่วไป
<laughs> เริ่มต้นต้องแบบนี้ก่อนเลย
อ่าใช่ใช่ใช่ก็แต่ก็คือมาปรับมาปรับเปลี่ยนก็ยังยังเน้นเล่นสั้นอยู่แต่ไม่ใช่แบบ
ค่ะ
day trade เล่นซื้อขายเป็นรายวัน
อืม
เราวางแผนโดยใช้เทคนิคเข้ามาช่วย
ค่ะ
ฮะก็เลยเออโอเคมันไม่จำเป็นที่ต้องจ้องหน้าจอตลอดก็สามารถไป
อืม
วางแผนตอนกลับบ้านขึ้นรถตู้อะช่วงนั้นอะเปิด iPad iPhone อะไรเงี้ย
วางกลยุทธ์กันบนรถตู้เลย
ดูกราฟดูอะไรใช่ไหมกลางคืนก็วางแผนไปแล้วตอนเช้ามาเอ๊ะถ้ามันราคามันเป็นไปตามนี้ก็เอาวางตั้งซื้อไป
อืม อ๋อ
ปิดตลาดมาดูทีจบแค่นั้นเอง
ก็ วางกลยุทธ์ตั้งใจดูแผนต่างๆเนี่ยก็คือหลังจากที่ตลาดมันปิดไปแล้ว
ฮะ
ไม่ได้กระทบกับเวลาในการทำงาน
ถูกต้อง ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็ใช้กลยุทธ์นี้มาเรื่อยๆ จนประสบความสำเร็จ
อืม ใช่
อยากรู้ว่าตอนที่เริ่มต้นผันตัวเองมาเป็นนักเขียนเนี่ยค่ะ
ฮะ
คิดอะไรอยู่คะพี่ตอนนั้น
คือตอนนั้นมองว่าช่วงโหหลายปีก่อนนี้ข้อมูลเกี่ยวกับพวกนี้ยังมีน้อย
ทำไม ค่ะ
และเราก็เอ๊ะลองอยากรู้ว่าคนอื่นเขาคิดยังไงเลยลองมาแชร์ประสบการณ์เป็นบล็อกเกอร์ลองเขียนไปจนมี Facebook ขึ้นมา
นี่คือถ้าเทียบเทียบเนี่ยคล้ายๆเน็ตไอดอลสมัยก่อนอย่างนั้นใช่ไหมมีแฟนติดตาม
เก่าเลยอย่างเก่า <laughs> ประมาณนั้นก็เลยพอมี
<laughs> ค่ะ
Facebook มาอ่ะก็แชร์เป็นสร้างแฟนเพจ iSalaryman ขึ้นมาก็มีคนติดตามแชร์ประสบการณ์กัน
อืม อืม
เราก็เออแบ่งปันมือใหม่ว่าเออเริ่มต้นจะยังไงเราเป็นพนักงานประจำนะ
ค่ะ
เรายังสามารถที่ลงทุนไปพร้อมกันได้ไม่จำเป็นต้องลาออก
มีเพื่อนร่วมความรู้สึก feeling เดียวกัน
ใช่ครับ
มาร่วมแบ่งปันกันมากขึ้นเขียนจากบล็อกมาก่อน
ครับผม ถูกต้องครับ
แล้วมีคนติดตามมากขึ้น
ครับผมตอนนี้ก็ในแฟนเพจก็ประมาณแสนแสนอัพ
ทำไมเขาถึงติดตามพี่ขนาดนั้น คอนเทนต์อะไรที่มันดึงดูดให้คนแบบเข้ามาสนใจ
น่าจะหัวอกมนุษย์เงินเดือนเหมือนกัน <laughs> มนุษย์เงินเดือนอยากรวย
<laughs> อยากหาช่องทางเหมือนกันแต่ว่าพี่สมเกียรติเป็นหนึ่งคนที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราสามารถใช้ช่องทางในการลงทุนเนี่ยสร้างเป้าหมายของชีวิตได้
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแค่รู้จักแบ่งเวลาให้เป็น
อืม อืม อันนี้เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยไหมคะของการในตลาด
ถูกต้องครับ ฮะ
แล้วพูดถึงตัวหนังสือหน่อยสิคะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปถึงณโมเมนต์ครั้งแรกที่เขียนเลยอะค่ะ
ฮะ
ตอนแรกพิมพ์จากบล็อกก็เป็นออนไลน์เนาะ แต่พอต้องมาส่งนะเป็นสำนักพิมพ์อย่างเงี้ยค่ะมันต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้างไหมคะ
อืม ก็ไม่ไม่แตกต่างกันมากฮะก็เอาเขียนจากประสบการณ์เราภาษาง่ายๆสื่อสารให้คนอ่านเข้าใจด้วยด้วยกลุ่มคนด้วยกลุ่มเดียวกันก็คือโอเคสื่อสารกันรู้เรื่องก็เลยเป็นที่นิยมฮะครับผม
ค่ะ อืม เน้นทำยังไงให้คนสาสื่อสารไปแล้วคนเข้าใจได้ง่ายและนำไปใช้
ใช่ครับด้วยภาษาง่ายๆใช่ฮะเอาเรื่องยากๆมามาพูดให้มันง่ายๆขึ้นฮะ
อ๋อ เขาจะได้ไปใช้ได้จริงเนาะ
ถูกต้อง
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องพี่สมเกียรติมากๆนะคะ
<laughs> ครับผม
ที่มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนหนังสือ
ครับ
หรือว่าเป็นแฟนของแฟนเพจ iSalaryman เนี่ย เดี๋ยวมาเจอกันได้กับโครงการของมือใหม่ Turn Pro
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทางพี่สมเกียรติมากๆ ขอบคุณค่ะ
ครับ
หากใครอยากติดตามเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมค่ะ พบกับอีกหนึ่งโครงการนะคะ มือใหม่ Turn Pro รุ่นที่หนึ่ง ที่ทางช่อง Money Channel จัดขึ้นมาค่ะ จะทำให้ทุกๆมือใหม่เนี่ยค่ะ สามารถ turn ตัวเองขึ้นมากลายเป็นนักลงทุนแบบมืออาชีพได้กับ สิบหก วิทยากรสุดยอดของเราที่คัดมาให้แล้วนะคะ หากใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมค่ะ ติดต่อได้ทั้งทางเบอร์โทร แล้วก็ช่องทางของเว็บไซต์ Money Channel ได้เลยที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องพักกันสักครู่ก่อนค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกับทีน่ากันต่อค่ะ